สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะเดินทางเข้ากรุงเทพมาไปอยู่กับน้องเกด3 วัน 2 คืนนะคะแล้วก็ เราเพิ่งจะแยกทางกันมานะคะแล้วเฟิร์นก็ เดินทางเข้ามาในตัวกรุงเทพนี่ค่ะ ลากกระเป๋า เข้ามาแล้วก็จะมา พักที่ โรงแรมโอ๊ควูดนะคะ นี่เรามาถึงตรงสาทรนะคะ โรงแรมเดิมที่เฟิร์นเคยมา พักตอนโควิดนะคะกับน้องแม่ถ้าใครดูคลิปเก่าๆนะก็จะจำได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็คอินเข้าโรงแรมนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณยายกับคุณตาจะมาที่นี่นะคะคุณตาคุณยายไป เที่ยวนะคะ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเข้าโรงแรมกันเลยนะคะ วันนี้เรามาถึงช้าหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็โอ้ยนั่งคุยตามภาษาแม่คุณแม่ลูกสองเนาะ เมากันจนยาวนะคะก็เลยมาถึงที่นี่ประมาณ4 โมงกว่า อ่ะถึงโรงแรมแล้วค่ะ โอ๊ควูดเรสซิเดนต์ สาทรค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเตียงเสริมสบายเลย
ใช่ ห้องนี้
เดี๋ยวให้คุณพ่อกับคุณแม่นอนบนเตียงแล้วก็
เราเป็นคุณลูก
เราเป็น ABCD
<laughs> โอ้ยเราเป็นส่วนเกินแต่ไม่เป็นไรเนาะแบบ happy family
ค่ะได้ค่ะ Happy Family ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ซีเรียสโอ้ยกลับมาแบบบรรยากาศเดิมๆเลยอะนึกถึงตอนโควิด
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะดูเมื่อกี้มาฝนตกหนักมากทุกคน
ค่ะขอบคุณนะคะ
พอมาแล้วก็รู้สึกผิดเนาะ <laughs> แม่ที่มีลูกนะคะเวลาแบบทิ้งลูกไปอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่า มันจะแบบเอ๊ะเรามาสบายคนเดียวเรามาแบบเนี้ยอยากให้ลูกได้มาเที่ยวอยากให้ลูกสามีได้มากินแบบเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งหน้าสัญญาว่าจะพาเที่ยวฉ่ำเลย จะพาพ่อลูกเที่ยวทั่วไทยเลยถ้าใครอยากให้บาบ้ากับเด็กๆนะคะไปเที่ยวจังหวัดไหนที่ไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพักผ่อนก่อนนะคะน้องเกดพาไปนี่ฝังเข็ม ฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้ว หลังอะตรงเนี้ยมีคือม่วงม่วงไอ้ที่ครอบแก้วม่วงไปหมดเลย พอฝังเข็มมารู้สึกว่า หลังจากนั้นอะมันจะมีความระบม มันจะมีความร้อนเผา มันจะมีความรู้สึกว่าร่างกายอะมันได้ระบายค่อยๆระบายความร้อนหน้ามันจะร้อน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  เสร็จแล้วเขาไม่ให้อาบน้ำ3 ชั่วโมงแต่มันก็ผ่านมา3 ชั่วโมงแล้วนะเฟิร์นอะไปแค่ล้างหน้าก็รู้สึกหนาวแล้วอะ พอเอาน้ำราดตัวแค่ทีเดียวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยก็เลยโอ้ยไม่องไม่อาบมันแล้วน้ำ รีบวิ่งไปคลุมโปงอะทุกคนแล้วก็สั่น อย่างเงี้ยจนนอนไปนะคะ รู้สึกตัว ว่าเสื้อผ้า หน้าตัวแฉะหมดเลยทุกคนเหงื่อออกเยอะมากมากไม่เคยเหงื่อออกตอนนอนเยอะขนาดนี้ เหมือนมันระบายความร้อนในตัวเราออกไปทุกคนแล้วตื่นมาคือโล่งมาก แต่ก็ยังมีความระบมตรงที่ฝังเข็มอยู่นะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าตรงนี้เฟิร์นมีปัญหาเยอะมากเลย โอเค มันคงจะไม่จบในหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ มีเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆ มีที่ทำกับข้าวด้วยทุกคน นี่มีไมโครเวฟ หม้อหุงข้าวก็มีสำหรับคนที่อยากจะมาอยู่นานๆ เป็นออกแนว สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้นะคะ คุณตาคุณยายก็จะมานะคะ แต่ว่าถามแล้วเพิ่งออกค่ะ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นนะคะ จะไปที่สำเพ็งนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อของก่อนนะคะ เราจะได้แบบไม่ต้องรอนะอีกประมาณแบบ2 ชั่วโมงกว่าๆเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อของให้บาบ้านะคะ ซื้อของเข้าร้านนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าบางอย่างที่ตุรกีเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาหาคุณยายก็เดี๋ยวทิ้งคีย์การ์ดนะคะให้คุณตาคุณยายเข้ามา
เรื่องของสี่20 บาท
ค่ะค่ะได้ได้ค่ะ 6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะทุกคนที่ไทยจะดีอย่างนี้นะค่าส่งถูกมากค่ะมันสะดวกมากๆเลย เมื่อก่อนเวลามาซื้อของก็จะต้องแบบ หิ้วกลับเองนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับโรงแรมนะคะเพราะว่าคุณตาคุณยายมาถึงตั้งนานแล้วเนาะ ถึงโรงแรมค่ะ ได้คีย์การ์ดอันใหม่มานั่งมอไซค์ Grab ฝนฉ่ำมากเป็นประสบการณ์ครั้งแรก ในชีวิตแล้วแกก็บอกทำไมไม่กางร่มนี่ซื้อร่มมาแต่ไม่ได้กาง ผมขับช้าๆให้ได้เอาถึงแล้วไปหาคุณยายเดี๋ยวจะพาคุณยายไปทานดินเนอร์อาหารเย็นแบบมื้อหรูที่โรงแรมคุณยายแบบท่าทางจะหิวแล้วนะคะ
ไข้ขึ้น
สะบักสะบอมนะคะคุณยาย
สะบัดฝนตกโอ้โห อาการ ยาว
ซีดเลยอ่ะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวตก
ไป พารากอนนะเย็นจนหนาว
เย็นหนาวไข้ขึ้นเลย
ออกมาข้างนอกร้อน
ไปค่ะ
ชั้นสองนะ
คุณยายงอมค่ะงอมไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาคุณยายไปช้อปปิ้งนะคะมันจะต้องเป็นวันเปมันดาค่ะ
โอ้โห
ไป
นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินอาหารเช้าตรงนี้เมื่อเช้าไม่ได้กิน นั่งตรงไหนนั่งเลยค่ะ เดี๋ยวไปจัดการให้นะคะ แล้ว อุ้ย <gasps> น่ากินมาก รสชาติที่นี่ก็จะเป็นรสชาติแบบกลางๆเพราะว่ามีโรงแรมมีชาวต่างชาติ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วคุณพ่อไม่เห็นเหรอว่ามันมีม่านเปิด
ไม่ได้มองเลยไงก็มาเข้ามาอาบน้ำตรงนี้
ไอ้เฟิร์นปิดเลย เออ
คุณแม่ได้เห็นของดี
เห็นแล้ว
ปิดม่านได้ อะไรกินแล้วนอนคุณแม่
อะไรอะ
มันไม่ดี
มันไม่ดีแต่ว่ามันไม่สบายไง
อ๋ออ่ะละไว้ในฐานที่เข้าใจ
เออมันไม่สบายเนี่ยมัน ไข้มันจะขึ้นเนี่ย
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนหน้ายังไม่ได้แต่งนะคะพอดีว่าวันนี้นะคะเราจะไปกันที่บริษัทนี่คือเหตุผลที่เฟิร์นจะมาที่มาเมืองไทยคราวที่แล้วนะคะมาคนเดียวจัดการธุรกิจของตัวเองมาทำธุระนี่ก็คือเหตุผลเฟิร์นเริ่มทำครีมทำสกินแคร์นะคะก็คือน้ำมันกุหลาบแล้วก็น้ำกุหลาบ นำเข้าเองแล้วก็ให้ โรงงานเขาผลิตอย่างที่เราต้องการ ใช้เวลาแบบทดลองปีกว่าแล้วทุกคนก็ยังไม่ได้ออกมา เพราะว่าอยากจะให้ชัวร์นะคะ อยากจะให้แบบมันออกมาดีที่สุด เป็นสูตรของเฟิร์นเองนะคะ ไม่มีที่ไหนเลยที่ทำแบบนี้ แล้วก็ตุรกีก็ไม่มีนะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปนะจะไปแต่งหน้าบนรถ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงงานกันนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าตอนนี้เราถึงไหนกันแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้
วันนี้เรามี
ครับ
Grab Special มารับเรา
ไปไป
นี่คือคุณวิลลี่วองกา
วิลลี่ฟองกา
วิกเตอร์วอง
yes
หรือ
เรียบร้อยอาชีพเออ
คุณออฟร้อยอาชีพ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเราเอง
ใช่ใช่
ตอนนี้นะคะ เรามาถึง บริษัทแล้วเราก็มาถึงก่อน 10 นาที ก็รอกบดานหน้าบริษัทคนไปค่ะ
ใช่
วันนี้นะคะเรามาดูความคืบหน้าของเซรั่มน้ำมันกุหลาบแล้วก็น้ำกุหลาบนะคะ แล้วก็เป็น essence นะคะ น้ำตบสารสกัดจาก น้ำกุหลาบแล้วก็น้ำมันกุหลาบแท้จากตุรกีนะคะ เราจะเป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะคะ ที่จะทำสกินแคร์ที่เป็นน้ำมันกุหลาบแล้วก็น้ำกุหลาบแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็จะทำเป็นสูตรที่ทำให้เข้ากับคนไทยมากที่สุดนะคะ นอกจากจะมีเซรั่มนะคะ แล้วก็มีน้ำตบกุหลาบแล้วเนี่ย เรายังมีเป็นครีมกันแดดน้ำแตกเป็นน้ำกุหลาบ แล้วก็มีเจล cleansing สำหรับ ผิวแพ้ง่ายนะคะ คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยสามารถใช้กับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย แล้วก็ทุกสภาพผิวเลย การจะทำสกินแคร์นั้นนะคะ มันไม่ง่ายเลย คือมันจะต้องเริ่มจากที่เราเนี่ยลองใช้ด้วยตัวเอง แล้วก็ กว่าที่จะทดลองการแพ้การอะไรเนี่ยค่ะ ให้ได้มาตรฐานเนี่ยมันใช้เวลายาวนานมากเลยค่ะ ถ้าถามว่าทำไมอยู่ๆมาทำสกินแคร์นะคะ มันเริ่มต้นจากการเราเนี่ยอยากจะดูแลตัวเองนะคะ อยากจะทำให้แบบหน้าดีขึ้นนะคะ อยากกลับมาทำให้ตัวเองอ่ะดูดีขึ้น เรารักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ที่มาจากตุรกีเนี่ย เรารู้สึกว่ามันดีมาก แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้นะคะ เราเนี่ยนำข้าวกุหลาบและน้ำมันกุหลาบโดยตรงจากโรงงานที่เราเชื่อถือได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยรู้จักเขาเราไปถึงสวนเราไปถึงโรงงานเลย เราก็เลยมั่นใจว่าเราเนี่ยใช้ของแท้นะคะ เพราะว่าของตุรกีเนี่ยบางทีเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาใส่ไปมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าของเฟิร์นเนี่ยจะทำแบบใส่แบบไปเต็มที่เลย เพราะว่าจะทำใช้เองด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะคะ กลับมาจากโรงงานแล้ว แล้วเราพาคุณยายมานะคะ เดี๋ยวเราจะพา คุณยายไป เที่ยวไปช้อปปิ้งนะคะ
คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยหรือหล่อดีเนี่ย
ก็ทั้งสวยทั้งหล่อเดี๋ยวคุณแม่จะนั่งหน้าไหมครับหรือว่า
ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน
ทั่วโลกอย่างเงี้ย
ออกทั่วโลกออกทั่วโลก ออกทั่วโลกตอนนี้เราจะไปที่ Platinum
Yeah.
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเป็นคนพูดเพราะขนาดนี้ล่ะ
ก็เพราะเมื่อแม่เข้ามาเลย
ปกติเป็นคนกักขระ
ว้ายไม่กลับแต่เฟิร์นเขามีการบีบนะครับเธอต้องพูดจาไพเราะ
เธอต้องสร้างภาพนิดนึง
เธอต้องพูดจาไพเราะนะอะไร
เดี๋ยว ออกทั่วโลกใช่ไหม
เดี๋ยวออกทั่วโลก ออกทั่วโลก เราอยู่ที่ไหนคะ บอกสถานที่สิคะ เจอกล้องเราช็อกค่ะ
เจอกล้องเราชอบ
แพลตินัมค่ะ
แพลตินัมค่ะ
อ่า
คุณยายจะไปซื้ออะไรคะ
คุณยายก็เดินไปเรื่อย
เดินเรื่อยๆ
ๆเดินไปเรื่อยๆถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจ ก็ผ่านไป
ไปซื้อแถวบ้านเอา
อ่า อ่า
โอเคเดี๋ยวเราแยกไป ตอนนี้เราถามคุณยายได้อะไรบ้างไหนโชว์สิคะ
ก็ได้ค่ะ
ได้เสื้อไหม
ได้เสื้อของได้กางเกงตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่ง กระโปรงหลานน่ารัก
สากใจยังสากใจยัง
ยังยัง
ยัง ทางนี้ได้นี่ ของฝากคุณลุง นู่นนี่นั่นเสื้อช้างให้น้องสาวลุง เขาชอบเขาเห็นลุงใส่แล้วก็ชอบเราก็เลยจัดไปเลย2 ชุดเดี๋ยวหิ้วไว้ให้ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพา คุณตาคุณยาย ไปกินเป็ดย่างเจ้าดัง มี เกี๊ยวน้ำกุ้งหมูกรอบ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านเราเช็คเอาท์แล้วนะคะโรงแรมโอ๊ควูดสาทรมาเป็นไงคะ สนุกไหมคะ
กินฟรีฟรี
ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง แน่นอนสิใครเลี้ยง
อ๋อลูก
เลิกเลี้ยง
ลูกคนนี้ ลูกเลี้ยงมาหลายมื้อ
<laughs> กินฟรีฟรีลูกเลี้ยง
เออ
เดี๋ยวเราจะกลับสัตหีบกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ที่คิวรถพัทยาเราก็ให้ป้าฝ้ายมารับนะคะ ค่ะมีหลายๆคนนะคะสงสัยว่าทำไมเฟิร์นถึงกลับไทยมาบ่อยนะคะก็เป็นเหตุผลหลักๆนะคะที่กลับมาก็วันนี้ทุกคนก็คงจะทราบกันแล้วนะคะถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมติดตามคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ